ครับสวัสดีพี่น้องปองปายทุกคนนะครับพ่อกับโกวิสารในช่วงเช้าเมื่อวันจันทร์ ที่ 17 มีนาคม 2568 นะครับเมื่อวานภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้านเฮาก็มีฝนตกในหลายพื้นที่ส่วนหลายกระทบทางตะวันตกของภาคนะครับเนื่องจากมีบริเวณความกดอากาศสูงและมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแห้งจากประเทศจีนแผ่มาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้านเฮาตั้งแต่เมื่อวานนะครับเฮ็ดให้เท่าในช่วงนี้นะครับก็จะมีอุณหภูมิลดลงแล้วก็มีอากาศเย็นในตอนเช้าเกิดขึ้นอยู่ได้หลายมื้อนะครับ ไปจนฮอดมื้อวันที่ 22 อุณหภูมิบ้านเฮาก็สิค่อยๆขยับขึ้นทีละน้อยนะครับในช่วงนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีความสุขกับอากาศเย็นในช่วงฤดูร้อนนะครับสำหรับเมื่อวานนี้นะครับอุณหภูมิสูงสุดนะครับที่จังหวัดนครราชสีมานะครับ 38.4 องศาเซลเซียสนะครับบุรีรัมย์ครับ 37.0 นะครับ101นะครับ 36.7 องศานะครับแล้วก็ทางจังหวัดสุรินทร์นะครับ 36.4 องศาเซลเซียสนะครับสำหรับวันนี้ต้องการได้ในเกิดลักษณะอากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้านเฮาเนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงและมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแห้งจากประเทศจีนนะครับแผ่มาปกคลุมที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้านเฮาตั้งแต่เมื่อวานนะครับเฮ็ดให้เฮาในช่วงนี้นะครับบ้านเฮาก็จะมีอุณหภูมิลดลงและก็มีลมแห้งซึ่งลักษณะอากาศจังซี่จะมีได้หลายมื้อนะครับตลอดสัปดาห์ไปจนฮอดเปิดวันที่ 22 นะครับ ภาพถ่ายดาวเทียมในเวลานี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้านเฮาก็มีเมฆเป็นส่วนหลายนะครับเมฆหลายที่สุดนะครับส่วนหลายก็อยู่ทางตะวันออกของภาคครับบริเวณจังหวัดอุบลราชธานีศรีสะเกษอำนาจเจริญยโสนะครับมีเมฆหลายที่สุดในเวลานี้นะครับ สำหรับมื้อนี้โอกาสเกิดฝนนะครับจะมีได้ ในบางพื้นที่ทางตอนล่างของภาคนะครับบริเวณทางตอนล่างของจังหวัดนครราชสีมานะครับบุรีรัมย์และก็สุรินทร์แถบชายแดนไทยกัมพูชานะครับมีโอกาสเกิดฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ในมื้อนี้นะครับสำหรับพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้าภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้านเฮาก็จะมีอุณหภูมิลดลงได้อีก 1-3 องศาเซลเซียสนะครับแล้วก็มีลมแห้งนะครับมีโอกาสเกิดฝนได้บางพื้นที่นะครับส่วนแรกก็ตกทางตอนล่างของจังหวัดนครราชสีมาบุรีรัมย์และก็สุรินทร์นะครับมีโอกาสเกิดฝนได้เล็กน้อยบางพื้นที่ในมื้อนี้นะครับอุณหภูมิสูงสุดนะครับ 31-33 องศาเซลเซียสนะครับต่ำสุด 18-22 องศาเซลเซียสนะครับส่วนลมเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับกำลังแห้งนะครับ 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ในวันนี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้านเฮาก็จะมีอากาศเย็นเกิดขึ้นได้นะครับมีโอกาสเกิดฝนได้ในบางพื้นที่นะครับส่วนหลายก็ทางตอนล่างของภาคนะครับซึ่งลักษณะอากาศเย็นจังซี่ครับจะมีได้หลายมือนะครับไปจนฮอดมือวันที่ 22 นะครับถัดจากนั้นอุณหภูมิบ้านเฮาก็สิค่อยขยับขึ้นนะครับจากใดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีความสุขกับอากาศเย็นในช่วงฤดูร้อนนะครับอย่างไรพ่อแม่พี่น้องในช่วงนี้นะครับสอนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้แน่นะครับเพราะว่าพ่อแม่พี่น้องจะได้ติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดได้ทุกมื้อสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าจะดีไหมสวัสดีทุกคนสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน